สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้ค่ะจะเป็น 25 สำนวนนะคะ ที่ไม่แปลตรงตัวนะคะ แปลผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ถ้าเป็นสำนวนในภาษานะคะ ทุกๆภาษาละค่ะ มันจะไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะคะ เหมือนสำนวนไทยอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะต้องมีการแปลจากไทยเป็นไทยนะคะ อันนี้สำนวนอังกฤษก็เหมือนกัน คือแปลตรงตัวไม่ได้ อันแรก how come how come แปลว่าทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ how come ไม่ได้แปลว่ามายังไงนะคะ how come แปลว่าทำไมล่ะ I don't buy it. I don't buy it. ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ I don't buy it. I will sleep on it. I will sleep on it. ฉันจะไปคิดทบทวน จะไปคิดไตร่ตรองนะคะ I will sleep on it. Come again. Come again. พูดอีกทีสิ อะไรนะเมื่อกี้ Come again. Hit me up. Hit me up แปลว่าติดต่อมานะ Hit me up. Be my guest. Be my guest แปลว่าเชิญตามสบายเลย ตามสบาย Be my guest. Now and then. Now and then เป็นครั้งคราว Now and then. I'm broke. I'm broke. ฉันถังแตก ฉันไม่มีเงินอ่ะ I'm broke. Keep my fingers crossed. Keep my fingers crossed. ขอให้ได้รับข่าวดีนะ ขอให้โชคดี Keep my fingers crossed. Grab a bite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 . ไปหาอะไรง่ายๆกินกัน ไปหาอะไรกินกัน Grab a bite. It slipped my mind. It slipped my mind. ฉันลืมไปเลยอะ It slipped my mind. Call it a day. Call it a day. พอแค่นี้แหละ เออ วันนี้พอแค่นี้แหละ Call it a day. Feel blue. Feel blue. เศร้า รู้สึกเศร้าอ่ะ ไม่ได้แปลว่ารู้สึกสีน้ำเงินนะคะ สำนวน feel blue ก็คือแบบรู้สึกเศร้า It's a piece of cake. It's a piece of cake. It's a piece of cake. ง่ายๆ ถ้าเป็นสำนวนไทยก็คือแบบง่ายๆ เหมือนปอกกล้วยปอกกล้วยเข้าปาก นี่ก็เป็น It's a piece of cake. Out of order. Out of order. มันพังอ่ะ มันเสีย Out of order. What was that? What was that? เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ What was that? What was that? Spill the tea. Spill the tea. มีเรื่องเมาส์มาเมาส์กันสิ Spill the tea. Hit the sack. Hit the sack. เข้านอน Hit the sack. I'm off. I'm off. ฉันไปก่อนนะ I'm off. ไปก่อนนะ Break a leg. Break a leg. โชคดีนะ Break a leg. ถ้าแปลตรงตัวนี้คือแบบหักขา ไม่ใช่ Break a leg แปลว่าโชคดีนะ Red flag. Red flag. มีพิรุธ มีสัญญาณเตือน แต่ถ้ามันแปลตรงตัวก็คือแบบธงสีแดงอะธงสีแดง ความหมายมันก็ถ้าแบบธงสีแดงก็เป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยปกติเนาะ Red flag มีพิรุธ มีสัญญาณเตือน Small talk. Small talk. พูดคุยเรื่องทั่วไป Small talk. Come over. Come over. ไปเยี่ยม Come over. Beats me. Beats me. ไม่รู้เลย ฉันไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ ไม่รู้ Beats me. Not my cup of tea. Not my cup of tea. ฉันไม่ชอบอะ It's not my cup of tea. ฉันไม่ชอบ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ 25 สำนวนที่ไม่แปลตรงตัวนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ คอมเมนต์บอกได้ อยากให้ทำเพิ่มเติมเนาะ support กันนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลย ทั้ง 3 แพลตฟอร์มก็คือ เรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.